สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with mol นะคะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกครั้งค่ะ วันนี้แม่หมอกำลังจะทำนายความรัก ความสัมพันธ์และการเงินให้กับชาวลัคนาราศีมังกรตามโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมถึง ยี่สิบ มกราคมค่ะ ทุกท่านสามารถเช็คว่าท่านเกิดในราศีใดตามโหราศาสตร์ตะวันตกได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะคะ และถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนแม่หมอสามารถกระทำได้โดยใช้แอปพลิเคชันธนาคารของท่านสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ แม่หมอได้เปิดไพ่ประจำสัปดาห์นี้ไว้ให้แล้ว ซึ่งก็คือ ห้า ใบด้านบนค่ะ ซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง สิบสอง มีนาคมค่ะ ส่วน ห้า ใบด้านล่างเป็นไพ่ Clarify เฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่สองใบนี้คือไพ่ประจำตัวคุณ สองใบนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ไพ่ใบนี้เป็นไพ่สรุปค่ะ ตอนนี้นะคะดูเหมือนว่า เอ่อ ชาวมังกรนะคะ คุณจะสามารถเอาชนะอุปสรรคนะคะ หรือว่าปัญหาทางการเงินได้นะคะ คุณน่าจะได้รับข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับการเงินด้วยนะคะ ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นประจำสัปดาห์นี้ก็คือ มันก็จะคล้ายๆกันก็คือว่าคุณเนี่ย เอ่อ จะสามารถนะคะ เอาชนะปัญหาทางด้านการเงินได้นะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย กว่าที่คุณจะเอาชนะปัญหาไปได้เนี่ย คุณอาจจะแบบ มันเป็นเรื่องการเงินเนาะ แต่พอคุณยังมีความไม่สบายใจอยู่นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับคนในที่ทำงานนะคะ อาจจะมีการทะเลาะกันนะคะ หรือว่าอาจจะไม่สบายใจไม่พอใจนะคะ หัวหน้างานของคุณนั่นเองนะคะ เลยทำให้คุณเครียดนะคะ จากที่ทำงานก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนใบสุดท้ายเนี่ย ออกมาบอกว่าให้คุณระวังนิดนึงนะคะว่าปัญหาทางการเงินที่เกิดขึ้นถึงแม้ว่า เอ่อ มันค่อนข้างจะดีขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าเหมือนคุณเนี่ยยังติดปัญหาในเรื่องของตัวเองอยู่นะ ก็คือไม่มีวินัยในการใช้เงินนะคะ ซึ่งมันจะนำ เอ่อ ปัญหามาสู่คุณในอนาคตได้ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ อืม ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ เอ่อถ้าสิ่งที่แม่หมอกำลังจะพูดไปเนี่ยไม่ใช่ความรู้สึกของชาวมังกรที่มีต่อคู่รักของคุณก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นความรู้สึกนึกคิดของคู่รักของชาวมังกรที่มีต่อชาวมังกรนะคะ ไพ่ของคุณกับเขาเนี่ย เอ่อ มีสิทธิ์ที่จะสลับกันได้แล้วก็สามารถสลับกันได้ทุกใบด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะว่าไพ่ใบไหนเป็นของใครนะคะ แล้วถ้าท่านใดนะคะมีความสุขดีอยู่แล้วกับความรักของคุณไม่จำเป็นจะต้องฟังต่อนะคะ เพราะว่าแม่หมอเนี่ยจะเน้นเฉพาะคนที่มีปัญหาเท่านั้นค่ะ ไพ่ประจำตัวคุณสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าคุณจะ รู้สึกว่าตัวเองอะสามารถทำทุกอย่างได้นะเพื่อความรักครั้งนี้นะคะ เป็นเพราะว่าอะไร เป็นเพราะว่า เอ่อ คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องแบบ อยากทำให้เขา เพราะว่าตอนนี้เหมือนคุณจะมีคู่แข่งอยู่นะ เหมือนรักสามเศร้าเราสามคน แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณอยากจะเอาชนะเขา ชนะใจเขานะคะ โดยที่คุณ ให้คุณทำอะไรคุณก็ยอมทำหมดนะคะ ทีนี้เหมือนคุณเนี่ยจะได้รับข้อความบางอย่างนะคะ เอ่อ จากคู่รักของคุณนะคะ ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับ แฟนเก่านะคะ แฟนเก่าของเขาเนาะ เอ่อ อย่างที่บอกไปว่าเหมือนว่าพอคุณเริ่มรู้สึกว่าคุณมีคู่แข่งอะไรแบบเนี้ย คุณก็รู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะ ทำอะไรก็ได้ในความสัมพันธ์นี้เพื่อที่ทำให้ความรักของคุณเนี่ย ดีขึ้นนะคะ หรือว่า เอ่อ ได้ครองใจคนรักของคุณนะคะ ทีนี้ เอ่อ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็คือว่า บางคนเนี่ยเป็นลักษณะที่แบบสับสนในชีวิตนิดนึงเนาะ ก็คืออยากจะทำเพื่อเขาทุกอย่างนะ แต่ว่า เอ่อ พอคิดไปคิดมา มันก็เกิดอาการเหมือนว่าไม่อยากจะคิดถึงความหลัง ไม่อยากจะรู้สึกผิดน่ะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณกลับไป เอ่อ ทำทุกอย่างนะคะ เพื่อให้เขากลับมารักคุณเนี่ย คุณรู้ คุณ คุณจะรู้สึกผิดน่ะ เพราะว่า เหมือนในอดีตเนี่ย คุณทำไว้ ทำเรื่องราวไม่ดีไว้นะคะ กับเขาเนาะ ทีนี้คุณก็เลยไม่อยากจะรู้สึกผิดอีกแล้วนะคะ คุณก็เลยยังไม่ยอมเปิดใจนะคะ บางคนอาจจะแบบบล็อกซะเลยนะคะ ออกแนวเหมือนว่า พอคุณรู้สึก ถ้าคุณยังรู้สึกผิดอยู่เนี่ย คุณก็จะเครียดนะคะ เพราะว่าอะไร อันเนี้ยมันดูเหมือนว่า ถ้ามันเป็นเรื่องรักสามเศร้าเราสามคนเนี่ย ก็คือ เป็นเพราะว่า เอ่อ ถ้าคุณคบกันเนี่ย ครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ก็จะบ้านแตกเนาะ หรือว่าบ้านลุกเป็นไฟนะคะ ซึ่งครอบครัวเนี่ย เอ่อ แม่หมอหมายถึงว่าอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เห็นด้วยนะคะ หรือว่าผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์ หรือว่าอัน อันที่สองเนี่ยก็เป็นเรื่องของ เอ่อ รักนอกสมรสนะคะ หรือว่า เอ่อ คนใดคนหนึ่งเนี่ยมีคู่อยู่แล้ว ซึ่งดูจากไพ่ทั้งหมดเนี้ยมันดูเหมือนว่าจะมีสี่คนในความสัมพันธ์นะ ก็คือจะเป็น เอ่อ คู่รักของคุณกับแฟนเก่าเขานะคะ แล้วก็คุณเองเนี่ยอาจจะนะคะ อาจจะมีใครบางคนนะคะที่ รักกันอยู่แล้วเนาะ หรือว่ามีสถานะเป็นแฟนอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าไม่มีก็จะเป็นลักษณะที่คุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นี้นะคะ The Emperor Reverse นะคะ ออกมาบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันเป็นลักษณะที่แบบ เอ่อ on on off off นะคะ มามาหายหาย อืม เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปนะคะ เดี๋ยวก็ติดต่อ เดี๋ยวก็เลิกติดต่อนะคะ เป็นอย่างนี้วนไปเรื่อยๆนะ ก็คือไม่สามารถที่จะได้เริ่มต้นความรักได้สักทีนะคะ มันก็เลยทำให้ เอ่อ คนนั้นของคุณเนี่ย เขาอาจจะแบบกลับไปคุยกับคนรักเก่าของเขานะคะ อืม สรุปก็คือ คุณน่ะอยากจะทำให้มันดีนะ กับความสัมพันธ์เนี้ย แต่ว่า เอ่อ ดูเหมือนว่าคุณจะยังไม่ take action อะไรใดๆทั้งสิ้นในสัปดาห์นี้นะคะ ได้แต่คิดอยู่ในใจว่าอยากจะทำ แต่ว่าคุณไม่ทำนะคะ เพราะว่าคุณกลัวที่จะรู้สึกผิด แล้วก็ยังมีเรื่องปัญหาที่คุณไม่สามารถแก้ได้ก็คือเรื่อง เอ่อ บ้านจะลุกเป็นไฟนะคะ จากไพ่ตรงนี้เนาะ อาจจะเป็นไปได้ว่า เอ่อ อาจจะเป็นรักเรื่องราวรักสามเศร้า เรื่องราวของ เอ่อ คนที่เป็นต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือว่าคนในเครื่องแบบนะคะ หรือว่าคนที่ เอ่อ มี เขาเรียกว่า มีความชำนาญนะ ในด้านใดด้านหนึ่งนะคะ จะเป็นครูบาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ทีนี้เดี๋ยวแม่หมอเนี่ยจะมาเปิดไพ่ให้อีกใบหนึ่งนะคะ อีกสำรับหนึ่งนะคะ ขอจักรวาลนะคะ ช่วยบอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวมังกรและคู่รักด้วยไพ่สัมพันธภาพห้าใบค่ะ อืม แม่หมอให้ไอ้สองใบนี้เป็นไพ่ของชาวมังกรนะคะ สองใบนี้เป็น เอ่อ ของคู่รักชาวมังกรนะคะ ตอนนี้คือเหมือนชาวมังกรนะ คือคุณเนี่ยเป็นช่วงแบบ อืม เก็บแรงไว้อะ เป็นช่วงชาร์จพลังนะคะ เพราะคุณเนี่ยต้องการที่จะต่อสู้กับอุปสรรคในความรักของคุณ แต่อย่างที่บอกไปคุณชาร์จพลังไปก่อนสัปดาห์นี้ คุณจะยังไม่ take action ใดๆนะคะ ส่วนไพ่อีกใบหนึ่งเนี่ย ก็คือจริงๆแล้วอ่ะ คุณก็ยังสับสนอยู่นะ บางทีเหมือนคุณก็ยังแบบ อยากจะ ไม่อยากจะมีความ เอ่อ ไม่อยากจะมี commitment ในความสัมพันธ์ ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ ยังไม่อยากจะมีคนรักจริงจังนะคะ หรือว่าไม่ก็อาจจะหมายถึงว่าคุณแบบเจ้าชู้อ่ะ ยังไม่อยากจะแบบ อย่างนั่นแหละ ยังไม่อยากจะผูกมัดกับใครนะคะ หรือว่าถ้าคุณผูกมัดแล้วคุณก็ยังอยากจะรักคนอื่นอีกประมาณนั้นเนาะ ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้น อ๋อ ไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้น ก็คือสำหรับคู่รักของคุณเนี่ย คือเขาเนี่ยทำงานในความสัมพันธ์ อย่างดีมากนะ แล้วเขาอ่ะก็คือเหมือนว่า เขาเข้าใจทุกอย่างนะว่าเกิดขึ้นอะไรขึ้นระหว่างคุณกับเขา เขาพร้อมที่จะเป็นเพื่อนคุณน่ะ คือให้เขาเป็นอะไรเขาก็เป็นได้หมดเลยนะคะ เอ่อ ให้เขาเลิกเขาก็เลิกนะ ให้เขาเป็นแค่เพื่อนเขาก็ยอมเป็นนะ คือเขาสามารถทำได้ทุกอย่างนะคะ เพื่อคุณเนาะ ก็คือขอเป็นเพื่อนก็ได้นะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนรักนะคะ เพราะว่าเหมือนเขารู้ทุกอย่าง จริงๆแล้วคุณเองก็รู้เหมือนกันนะคะว่าตอนนี้เหมือนคุณทั้งสองคนน่ะ ค่อนข้างจะเป็นลักษณะที่แบบตื่นรู้นะ เหมือนจักรวาลเนี่ยมาปลุกคุณทั้งสองคน หรือว่ามาเปิดเผยเรื่องราวอะไรบางอย่างนะคะ ว่าทั้งสองคนเนี่ยที่ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้เนี่ย เป็นเพราะปัญหาจากอะไร แล้วก็เหมือนคุณทั้งสองคนจะค่อนข้างจะรู้หรือว่าตระหนักรู้นะคะว่า เอ่อ ความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหา เพราะว่าอะไรที่ไม่สามารถเป็นไปได้นะคะในตอนนี้ อืม ทีนี้เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่คำแนะนำให้หนึ่งใบนะคะ ขอจักรวาลนะคะ ให้คำแนะนำนะคะแก่ชาวมังกรและคู่รักหนึ่งใบค่ะ อืม อืม เป็น Alice in a Sea of Tears นะคะ Cast away out of your depth feeling abandoned คือคุณน่ะรู้สึกว่าแบบถูกทอดทิ้งนะ อืม อืม ก็คือว่าช่วงเนี้ยคุณอาจจะรู้สึกว่าถูกลอยแพนะคะ หรือว่าถูกทอดทิ้งนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นความรู้สึกของคู่รักของคุณนะคะ หรือว่าจะเป็นคุณก็ได้เนาะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงก็คือแบบ เอ่อ แม่หมอเนี่ยไม่อยากให้คุณรู้สึกว่าคุณถูกทอดทิ้งนะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะคู่รักของคุณน่ะยอมเป็นเพื่อนคุณหรือว่า เอ่อ กลับไปคืนดีกับแฟนเก่า หรือว่าแกล้งกลับไปคืนดีกับแฟนเก่า คือทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย คือเขาทำเพื่อคุณนะคะ ก็คือเขารู้ดีว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นไปไม่ได้ หรือว่าเป็นไปได้ยากมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเลือกนะคะที่จะเป็นเพื่อนคุณนะคะ แล้วก็จบความสัมพันธ์แบบโรแมนติกไปนะคะ แบบนั้นเนาะ ก็สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะ ก็ถ้าคนที่ใช่สักวันหนึ่งนะคะ ก็จะกลับมาคู่กันอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าคนที่ไม่ใช่ผ่านมาแล้วก็อาจจะผ่านไปนะคะ ก็ขอบคุณมากๆทุกๆการติดตามนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบการทำนายของแม่หมอรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ที่จะทำให้อัลกอริทึมของ YouTube ได้กระจายคลิปของแม่หมอให้คนอื่นได้เห็นกันมากขึ้นนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปค่ะ วันนี้แม่หมอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ